ทาดา สวัสดีค่ะ คุณครูสุทธิดานะคะ ตัวแทนความสดใส ของพวกเราคณิตศาสตร์ม หนึ่ง ชุดที่ หก แล้ว เรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ชุดที่ หก ก็คือการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เราจะใช้สมบัติของการเท่ากันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเรียนมานะคะ มาใช้ในเรื่องนี้อ่ามาดูข้อหนึ่งกันเลย เฉลย แบบทดสอบหลังเรียนชุดที่ หก พร้อมวิธีคิด ข้อหนึ่ง กำหนด สิบห้า บี เท่ากับ หกสิบ จงหาค่า b สิบห้า มันทำอะไรอยู่กับ b สิบห้า ทำอะไรอยู่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คูณอยู่แล้วนะมา หารโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ก็จะได้เป็น สิบห้า หารด้วย สิบห้า เท่ากับ หกสิบ หารด้วย สิบห้า เป็นยังไงคะเด็กๆ ทางซ้ายตัดกันเจื้อเจื้อเหลือ b เท่ากับทางขวาตัดกันนะคะ สิบห้า คูณอะไรได้ หกสิบ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบห้า หนึ่งเป็น สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่ สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ เพราะฉะนั้น b ได้ สี่ คำตอบคือ สี่ทะแดมอยู่นี่นี่เอง อย่าไป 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 ต่อไปข้อสอง กำหนด เก้า บวก y เท่ากับ สี่สิบห้า เก้า บวก y เท่ากับ สิบห้า จงหาค่า y กำจัดอะไร กำจัด เก้า เก้า มันทำอะไรอยู่ มันบวกอยู่ ข้างหน้าเป็นบวก เรานำ เก้า มาลบทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น เก้า บวก y ลบ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ลบ เก้า ตัดกันนะคะ ตัดกัน เจื้อเจื้อทางนี้เหลือ y เท่ากับ สี่สิบห้า ลบ เก้า เหลืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบห้า สิบห้า ออก เก้า ห้า เก้า เหลือ หก นะคะ ถูกยืมไปเหลือ สาม เป็น สามสิบหก y เท่ากับอะไรคะ สามสิบหก นั่นเอง มีคำตอบไหมคะ อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง คอควายนั่นเอง สามสิบหก ต่อไปข้อสาม อย่าไป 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 การแก้สมการลบสองในวงเล็บ y ลบเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบ ใช้สมบัติใดบ้างตามลำดับ อุ้ยยะ ตามลำดับ มีคำว่าตามลำดับ หมายความว่าต้องเรียงให้ถูกนะ เรียงผิดนี่คือผิด โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเรากำจัดอะไรก่อน กำจัดอะไรก่อนคะ ระหว่าง สอง กับ เจ็ด สอง กับ เจ็ด กำจัดอะไรก่อน กำจัดตัวห่างก็คือ สอง สอง มัน ทำอะไรอยู่ คูณอยู่ เราต้องนำมา นำมาหาร แต่มีไหมมีสมบัติการหารไหมคะ ไม่มี ก็เรียกว่าสมบัติการคูณ เพราะนั้นอันดับแรก อันดับแรกเป็นสมบัติการคูณ คูณเสียก่อนนะคะ แล้วต่อไป ต่อไปกำจัดอะไร เจ็ด เจ็ดมันลบอยู่แล้วนำมาอะไร นำมาบวก ใช้สมบัติการบวกนะคะ เห็นไหมโจทย์บอกว่าตามลำดับ เพราะนั้นหนูต้องหนูต้องตอบตามลำดับนะคะ ก็คือสมบัติการคูณแล้วตามด้วยสมบัติการบวก มีไหมฮะ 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 นั่นก็คือข้อกอไก่นั่นเอง สมบัติการคูณตามด้วยสมบัติการบวก อย่าไปอย่าไป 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 ต่อไปข้อสี่ อย่าไปอย่าไป การแก้สมการ เก้า เอ็กซ์ บวก เก้า เท่ากับ สิบแปด ใช้สมบัติใดบ้างตามลำดับ ใช้สมบัติใดบ้างตามลำดับ มาดูเราต้องกำจัดตัวไหนก่อน เฮ้ยเลขเก้าเหมือนกัน เก้าหน้าเก้าหลัง เก้าหน้าเก้าหลัง กำจัดตัวห่าง <coughs> ตัวห่างก่อน ครูก็จะพูดมากแล้วก็สำลักตัวเอง เก้า เอ็กซ์ บวก เก้า นะคะ กำจัดตัวที่เป็นบวกก่อน เก้า เป็นบวก เราก็นำมาทำอะไรคะ นำมาลบ มีไหม สมบัติการลบ ไม่มี มีแต่สมบัติการบวก เขียนไว้การบวก จากนั้นกำจัด เก้า ตัวนี้ ด้วยการนำ เก้า มาหาร เรียกว่าสมบัติการคูณ ตามลำดับก็คือสมบัติการบวก ตามด้วยสมบัติสมบัติการคูณ ข้อไหนอะ สมบัติการบวก ตามด้วยสมบัติการคูณ ข้อนี้ คูณบวก ข้อนี้คูณบวก ข้อนี้บวกบวกไม่ถูก เพราะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่นั่นเอง ต่อไป ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ p บวกหกส่วนสองเท่ากับเจ็ด p บวกหกส่วนสองเท่ากับเจ็ด ครูสุทธิดาสอนแล้วต้องกำจัดตัวที่ห่าง หรือพูดง่ายก็คือครูบอกคุณแนะวิธีว่าอะไรอันอ่านหลังอะ p บวกหกส่วนสอง เฮ้ย สองอ่านหลัง เพราะนั้นกำจัดอะไรก่อน กำจัดสองก่อน สองมันทำอะไรอยู่ สองมัน อืม อ่อ อืม เป็นตัวส่วน มันก็คือหาร เราต้องนำสองมาทำอะไร คูณทั้งสองข้างของสมการได้อย่างนี้นะคะ ทางซ้ายตัดกันเจื้อเจื้อเหลือ p บวกหกเท่ากับเจ็ดสองได้สิบสี่ หกมันทำอะไรอยู่ บวกอยู่ เราต้องนำหกมาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็ตัดกันเจื้อเจื้อเหลือ p เท่ากับ สิบสี่ ลบหก สิบสี่ ลบหก ได้อะไรเด็กๆ ติ๊กตัก <laughs> แหมจะต้องให้คิดทำไมได้แปดเพราะนั้นข้อนี้ p คือแปดมีไหมคะตอบข้ออะไรขอไข่ยั่วๆจ้า ต่อไปนะคะทันไหมทันไหม ครูอยากลบจังเลยแต่ครูกลัวว่าบางคนก็อยากจะจดไว้ สมมุติว่าเธอจดไว้เธอก็ stop ได้ไหม stop เอาล่ะสมมุติว่าจดเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการเฉลยข้อหกเนาะการเฉลยข้อหก มีการบอกให้ stop วิดีโอด้วยเดี๋ยวคุณลบก่อน ข้อหกข้อหกว่ายังไงคะโจทย์ อ่านมาดังๆโอ้เยี่ยมมากนักเรียนคะเสียงดังฟังชัดข้อใดเป็นคำตอบของสมการ สอง เอ็ม บวก สาม เท่ากับ สิบเจ็ด เอาล่ะเราเลือกกำจัดอะไรคุณครูสุทธิดาสอนแล้ว ตัวห่างเราอ่านอะไร สอง เอ็ม บวก สาม เฮ้ย สอง เอ็ม บวก สาม เฮ้ย สาม เราอ่านหลังสุดมันบวกอยู่เรานำมาลบเราต้องกำจัดตัวที่ห่างนะคะด้วยการนำสามมาลบทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น สอง เอ็ม เท่ากับ สิบเจ็ดลบสาม สิบเจ็ดลบสาม ได้อะไรเด็กๆได้สิบสี่เก่งมากสองมันทำอะไรอยู่มันคูณเรานำมาหารนำมาหารทั้งสองข้างของสมการอย่าลืมนะคะ ก็จะได้เป็นตัดกันเจื้อเจื้อเหลือ m เท่ากับ สิบสี่หารสองได้เจ็ดข้อนี้ m ตอบอะไรคะ ตอบเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อเจ็ดโอ้เร็วมากโอ้ทันไหมลืม stop เอาใหม่ อ่านักเรียนจดนะคะจดวิธีคิดลงไป stop อ่ามา มาแล้วมาแล้วต่อไปข้อเจ็ด ข้อใดเอ้ยจำนวนในข้อใด เป็นคำตอบของสมการ x ส่วนสามลบห้าเท่ากับเจ็ด x ส่วนสามลบห้าเท่ากับเจ็ด กำจัดอะไรก่อน เราอ่านอะไรหลังสุดล่ะ อ่านห้า ห้ามาทำอะไรล่ะลบเรานำมาบวกเป็น x ส่วนสามลบห้า บวกห้าเท่ากับเจ็ดบวกห้า ตัดกันเจื้อเจื้อทางนี้เหลือ x ส่วนสามเท่ากับเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง แล้วเราต้องกำจัดสามด้วยการนำมาคูณทั้งสองข้างของสมการ ตัดกันเจื้อเจื้อเหลือ x เท่ากับสิบสามคูณสองเนี่ยสิบสองคูณสาม ครูเนาะทำไมครูชอบอ่านผิดสิบสองคูณสามได้เท่าไหร่คะ สิบสองคูณสามได้ สามสิบหก x เป็นสามสิบหกตอบข้อ กอไก่นั่นเอ ง นักเรียนจะจดวิธีคิดไว้นะคะคุณครู stop อ่ะละมา อ่ามา ต่อไปข้อแปด ครูต้องขีดเส้น ข้อแปด ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ ห้าดี ลบสิบสอง เท่ากับสิบแปด ห้าดี ลบสิบสอง เท่ากับสิบแปด อะไรอ่านหลังสุด ไม่ไม่เกี่ยวกับทาง ทางสิบแปดนะ อะไร ตัวเลขที่อยู่ข้างตัวแปรอะไรอ่านหลังสุด สิบสอง นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าดี ลบสิบสอง สิบสอง มันลบอยู่แล้วนะมา บวกสิบสอง อย่างนี้ สิบแปด บวกสิบสอง อย่างนี้ เป็นไงคะ ตัดการเจื้อเจื้อนะคะ เหลือ ห้าดี ห้าดี เท่ากับ สิบแปด บวกสิบสอง ได้ สามสิบ เพราะนั้น d กำจัดยังไง เอาห้ามาหาร เพราะห้ามันคูณอยู่ เป็น สามสิบ ส่วนห้า นะคะ ตัดการเจื้อเจื้อเหลือ d d เท่ากับอะไร สามสิบ หารห้าได้ หก เพราะนั้น d เป็น หก ข้อแปด ตอบ หก ยั่วๆจ้า ทันไหมจ้า ทันไหมจ้า เอาจดวิธีคิด หนึ่ง สอง สาม สต็อป เอาล่ะ คราวนี้มาดูข้อ ข้อ ข้อ ข้อเก้ากัน เดี๋ยวคุณครูลบก่อน อิสเกะกะ มันอิสเกะกะ ข้อเก้านะคะ จำนวนในข้อใดเป็นคำตอบของสมการ หนึ่งส่วนสอง ในวงเล็บ a บวกห้า เท่ากับ ยี่สิบสาม หนึ่งส่วนสอง ในวงเล็บ a บวกห้า เท่ากับ ยี่สิบสาม เด็กๆอ่านว่าตัวเลขที่อยู่ข้างตัวแปรอ่านหลังสุดคือห้าค่ะคุณครู แต่ข้อนี้เราไม่กำจัดห้าก่อน ทำไม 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 ทำไมนั่นแหละคะ ก็เพราะว่าตัวที่อยู่ห่าง a มากที่สุดคือ หนึ่งส่วนสอง เพราะว่าห้าอยู่ในวงเล็บกับ a ยั่วๆจ้า ตัวที่อยู่ห่าง a ก็คือ หนึ่งส่วนสอง เพราะนั้นต้องกำจัด หนึ่งส่วนสอง ด้วยการเอาส่วนกลับมาคูณนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย a บวกห้า แล้วก็คูณด้วย สองส่วนหนึ่ง จริงๆเขียนสองเฉยๆก็ได้ แต่ครูอยากให้พวกเรารู้ว่าส่วนกลับ แต่จริงๆเขียนสองเฉยๆก็ได้นะ อ้าว ก็จะคูณด้วยอะไร อ้าว ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสาม คูณ อย่าลืมคูณทั้งสองข้าง เด็กๆอย่าลืม อย่าลืม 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 ตัดกันจะเรื้อ จะเรื้อ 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 อ๋อ ตัดตะเลิดไปแล้ว อ้าวต่อไป ก็ทางซ้ายก็จะเหลือ a บวกห้าเท่ากับ ยี่สิบสามคูณสองได้ อืม สี่สิบหก ต่อไปกำจัดอะไรทีนี้ กำจัดห้า ห้ามันทำอะไรอยู่ ห้ามันบวกอยู่ เราก็นำห้ามาลบทั้งสองข้างของสมการ สี่สิบหก ลบห้า ตัดการจะเรื้อจะเรื้อก็จะเป็น a เท่ากับ สี่สิบหก ลบห้า เหลืออะไร เหลือ สี่สิบเอ็ด โอ้ว้าว อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ มันก็คือข้ององู มันก็คือข้ององู อ่ะ จดเลย stop อ่ะ stop หนึ่ง สอง สาม โอเค ต่อไป ข้อสิบ ข้อสุดท้ายแล้ว จำนวนในข้อใดเป็นคำตอบของสมการ สาม ในวงเล็บ a ลบห้า เท่ากับเก้า สาม ในวงเล็บ a ลบห้า เท่ากับเก้า เด็กๆคะ เหมือนข้อเก้าไหม เหมือน แต่ว่าเราอ่านอะไรหลังสุด อ่านห้า แต่เรากำจัดห้าหลังสุดไหม อิสเต้ อิสเต้ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าห้ามันอยู่ในวงเล็บกับ a ไงเธอ มันใกล้ชิดมากกว่า อ๋อ แล้วเราต้องกำจัดตัวไหนก่อนเหรอ กำจัดสาม เพราะอะไร เพราะสามมันอยู่ห่าง มันอยู่นอกวงเล็บ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อไปมาดู สามมันทำอะไรอยู่ มันคูณอยู่ เราก็นำสามไปหารทั้งสองข้าง หารแบบนี้เนาะ ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะตัดกัน จะเลือก จะเลือกเหลือ a ลบห้า เท่ากับ จะเลือก จะเลือก สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม สาม เป็นเก้า a ลบห้า เท่ากับเก้า ต่อไปกำจัดห้า ห้ามันทำอะไรอยู่ ห้ามันลบ ลบก็นำมาบวก ก็จะเป็นสามบวกห้า ตัดการจะเลือก จะเลือกเหลือ a เท่ากับแปด a เท่ากับแปด แปด แปด อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ โอเค เด็กๆ นะคะ เป็นยังไงบ้าง จบแล้ว สิบ ข้อของชุดที่ หก หวังว่าเด็กๆคงจะทบทวนนะคะ ชุดนี้ค่อนข้างจะต้องแบบว่าใช้ความเข้าใจ แต่จริงๆ ถ้าเราทำแบบฝึกทักษะ ตอนที่คุณครูพาทำมันก็จะแบบลื่นปืดลื่นปืด แต่ถ้าเด็กๆ ไม่เข้าใจ เด็กๆดู YouTube ย้อนไปย้อนมาดูแล้วกด stop แล้วจด แล้วก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ แล้วลองมาทำข้อสอบ quiz ที่ครูส่งเข้าไปแล้วขอให้ได้เต็มให้ได้คะแนนกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูสุทธิดาตัวแทนความสดใสขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ